มาแล้วค่ะมาแล้วค่ะท่านผู้ชม เราจะชวนทุกท่านไปชมบ้านแสนอบอุ่นของคุณพ่อหนุ่มหล่อลูกสองที่เพิ่งประกาศข่าวดีกำลังมีลูกฝาแฝดเพิ่ม อย่างคุณบีมกวีนั่นเองค่ะ สำหรับคุณบีมกวีเป็นนักร้องนักแสดงอดีตสมาชิกวงบอยแบนด์ชื่อดังที่เรียกว่าประสบความสำเร็จอย่างสูงสุดที่ไม่มีใครไม่รู้จักอย่าง ดี ทู บี นอกจากนี้ยังมีงานแสดงมากมายให้แฟนๆได้ชมกันอยู่เรื่อยๆ เช่น สังหรณ์ ขึ้นเหงาสาวข้างบ้าน พูดรักนะโม เกมรักเอาคืน ร้านดอกงิ้ว ส่วนชีวิตส่วนตัวแต่งงานกับคุณออยอติพร มีลูกชายฝาแฝดสุดน่ารักด้วยกันสองคน คือน้องทีและน้องพีไม่กี่วันที่ผ่านมาเพิ่งประกาศข่าวดีกำลังจะมีลูกฝาแฝดเพิ่มอีก วันนี้เราจะชวนทุกท่านไปชมบ้านแสนอบอุ่นของเขาจะสวยงามแค่ไหน เราไปชมกันเลยค่ะ สำหรับบ้านของเขานั้นสวยงามกว้างขวาง ตัวบ้านทันสมัย สีขาวสลับกับสีน้ำตาล ส่วนหลังคาสีเทาอ่อน มีพื้นที่ใช้สอยร้อยกว่าตารางวา อยู่ที่ย่านบางนา รอบๆบ้านบรรยากาศดี ร่มรื่น แถมยังมองเห็นวิวสนามกอล์ฟข้างบ้านอีกด้วย เขาเล่าว่าเดิมทีบ้านเก่าไม่ได้ทำไว้ให้เห็นวิวตรงนี้ แต่พอทุบบ้านแล้วสร้างใหม่ ก็เลยบอกให้สถาปนิกช่วยเสริมมุมมองให้ ภายในบ้านตกแต่งแบบเรียบง่าย มีห้อง home theater ส่วนตัวเอาไว้ดูหนัง ตกแต่งเป็นโทนสีน้ำตาล ห้องรับแขกยกเพดานสูง มี chandelier ขนาดใหญ่ประดับอยู่ตรงกลาง ตกแต่งด้วยเฟอร์นิเจอร์สีทึบ ส่วนโซฟาใช้สีขาวครีม พร้อมตุ๊กตาหมีและเก้าอี้สูงของลูก ส่วนห้องครัวตกแต่งแบบเรียบง่าย โทนสีขาวสบายตา ห้องแต่งตัวอยู่ด้านหน้าก่อนที่จะเข้าไปห้องนอน ตกแต่งโทนสีน้ำตาลดำเช่นเคย มีบานกระจกช่วยขยายพื้นที่ให้ดูกว้างขวางขึ้น สำหรับห้องนอนตกแต่งเบาๆด้วยงานไม้สีน้ำตาลอ่อน ทำให้ห้องดูเรียบง่าย เหมาะแก่การพักผ่อน ให้ความรู้สึกผ่อนคลายยิ่งขึ้น เป็นห้องที่ดูเรียบง่าย ทั้งยังมีมุมออกกำลังกาย แต่เขาไม่ค่อยได้นอนห้องนี้สักเท่าไหร่ เพราะจะไปนอนห้องลูกที่ไว้สำหรับการเลี้ยงเด็กแทน เมื่อไม่กี่วันที่ผ่านมา เขายังได้ออกมาประกาศข่าวดี กำลังมีลูกฝาแฝดเพิ่มอีก หลายๆคนต่างก็แห่แสดงความยินดีที่เขากำลังขึ้นแท่นเป็นว่าที่คุณพ่อลูกสี่ โดยเขาได้โพสต์ภาพผ่านทางอินสตาแกรมเป็นภาพเงาครอบครัวที่ริมหาด ซึ่งบนหาดเขียนไว้ว่า Welcome to มีรูปแมวน่ารักอยู่ด้านล่าง อีกภาพเป็นภาพที่ทั้งคู่กำลังหันหลังและชูนิ้วขึ้นสองนิ้ว ใต้โพสต์นั้นก็มีคนเข้ามาแสดงความยินดีกับทั้งคู่กันอย่างล้นหลาม เช่น โอ้ยพ่อสุดยอดมากครับ ยินดีมากๆด้วย แฝดมีน้องอีกแล้ว แค่สองคนนี้ต้องตื่นมาทุกเช้าละ ดีใจด้วย กรี๊ดดีใจด้วยค่ะ พี่ออยพี่บีมด้วยค่ะ ส่วนลูกชายฝาแฝดสุดน่ารัก วัยสองขวบของทั้งคู่ อย่างน้องทีและน้องพี ตอนนี้ต้องบอกเลยว่าฮอตไม่แพ้คุณพ่อ ขึ้นแท่นเป็นซุปตาตัวน้อย มีพี่ป้าน้าอามากมายที่เป็นแฟนคลับ เป็นบ้านสวย การตกแต่งเรียบง่าย ทันสมัย บรรยากาศดีร่มรื่น ของนักร้องนักแสดงชื่อดัง ทั้งยังมีข่าวดี กำลังขึ้นแท่นเป็นว่าที่คุณพ่อลูกสี่ ทางเราก็ขอแสดงความยินดีด้วยเช่นเดียวกันค่ะในครั้งต่อไป เราจะพาไปชมบ้านของคนดังท่านใดบ้าง ท่านผู้ชมสามารถกด subscribe หรือกดติดตาม เพื่อที่จะได้ไม่พลาดวิดีโอใหม่ๆของเราค่ะ